วันนี้เรามาทำเค้กเงินสดนะคะ แบบ2ชั้น ซึ่งก็เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ อุปกรณ์ก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าเราจะต้องมีกระดาษแข็งเข้ามาช่วยนะคะ กระดาษแข็งนี่ของชั้นล่างนะคะ เราจะวัดทิ้งไว้ประมาณ 32 เซนติเมตรค่ะ ความสูงนี่ก็คือประมาณ 7 เซนนะคะ เผื่อส่วนพับอีกเซนหนึ่งเป็น 8 เซน อันนี้เป็นเค้กชั้นล่างนะคะ เป็นฐานนะคะ อันนี้เป็น เค้กชั้นบนเค้กชั้นบนนี้เราก็จะสูงขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็จะประมาณสัก กว้างนะคะ 20 เซน แต่ว่าจะเผื่อสำหรับส่วนเกยอันนี้ 2 เซน อันนี้ 1 เซนนะคะ รวมเป็น 23 เซน ความสูงอันนี้นะคะ ความสูงก็ประมาณ 13 เซนค่ะ นะคะ เราก็จะตัดกระดาษทั้ง3ชิ้นนี้สองชิ้นนี้ทิ้งไว้ และมีกระดาษอีกชิ้นหนึ่ง เราก็จะใช้ถ้วยขนมนะคะ จากเซเว่นคว่ำลงแล้วก็วาดเขียนเป็นวงกลมก่อน แล้วก็จะมีดินเบาหลากสีเพื่อจะทำช็อกโกแลตเม็ดเล็กๆ เพื่อเอามาวางบนหน้าช็อกโกแลตอีกที นะคะ อันนั้นก็เงินสดนะคะ แบงค์20แล้วก็มีกรรไกร แม็ก ใส่แม็กนะคะ ดินสอแล้วกาวสองหน้าเทียนแล้วก็คลิปค่ะ ทีนี้เราก็จะเริ่มต้นจากตรงที่เดิมนะคะ คือม้วนแบงค์ค่ะ เราก็เอาแบงค์มานะคะ ใช้นิ้วเป็นมาตรฐาน แล้วเราก็ม้วน ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ หมุนไปเพื่อให้ ดึงง่ายๆพอละ นี่เอานิ้วเราเป็นเกณฑ์ ใช้นิ้วเดิมทุกครั้งนะคะพอเสร็จเราก็ใช้ นี่ค่ะที่หนีบกระดาษนะคะ สอดเข้าไป บีบตรงปลายนี่นะคะ แล้วสอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้1อันนะคะ แบบนี้ ทำทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทำเยอะๆไปก่อน ประมาณสัก50อันนะคะ ถ้าพอไม่พอแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับแต่งอีกทีนึง พอได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ เดี๋ยวขอเคลียร์ของก่อนนะคะ แล้วทำทีละขั้นตอนให้ดู เรามาดูกระดาษที่จะทำรูปทรงก่อนนะคะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะ กระดาษอันนี้เป็นกระดาษของเค้กชั้น2นะคะ อันนี้เผื่อเกยนะคะ2เซน อันนี้เผื่อเกยเซนหนึ่ง ความยาวของช่วงนี้ก็คือ 20 เซนนะคะ เราก็จะม้วน แล้วเอาเส้นสองเส้นเนี้ยค่ะทับกัน เห็นไหมคะ แล้วเราเอาแม็กเลย แม็กหัวท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงกลางนี้เราเอากระดาษกาวค่ะกระดาษกาวสองหน้าสอดเข้าไป ตอนนี้ทำหัวท้ายให้ได้ก่อน ทำให้เสมอกัน ทีนี้เราจะได้หัวท้ายใช่ไหมคะตรงกลางเราก็ใช้กระดาษ กาวสองหน้านะคะสอดเข้าไป ดึงกระดาษออกเลยนะคะแล้วเราก็แนบลงไป ทีนี้เราก็ได้ กระดาษของเค้กชั้นบนแล้วนะคะทีนี้เค้กชั้นล่าง เค้กชั้นล่างนี้ก็ประมาณ32นะคะอันนี้เราจะยังไม่ได้ยิงแม็กนะคะเพราะว่าเราจะค่อยๆขยับ ตามความเหมาะสมนะคะแต่ช่วงล่างนี้ เราจะคลิปเอาไว้นะคะ ตรงนี้ความสูง7เซนนะคะแล้วเราคลิปตรงนี้เอาไว้ทั้งหมด เพื่อเป็นฐานยึดข้างล่างนะคะ เราอาจจะ พอติดแล้วจะเป็นอย่างนี้ฐานข้างล่างนี้เราก็จะติดกับพื้น มันจะได้แข็งแรงค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำเค้กชั้นบนก่อนเลยนะคะ เราก็จะนำเนี่ยเงิน มาเสียบไว้ อันนี้เราจะได้ชั้นบนแล้วนะคะ ทีนี้ชั้นล่างมาดูชั้นล่างกัน อันนี้ขอทำเงินเพิ่มก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูชั้นที่2นะคะ เราก็จะติดเค้กไป เราก็ได้เค้กเป็น2ชั้นนะคะ เอากรรไกรตัดนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดยาวไปมันจะดันกันนะคะ ลองสวมดูนะคะ นี้ชั้นบนนะคะ เราก็เอาถ้วยอย่างที่บอก ถ้วยขนมที่เราซื้อมาจากเซเว่นนะคะ คว่ำวาดไว้นะคะ แล้วก็เขียนให้มันมีขายื่นๆหน่อย แล้วเราก็ตัดแบบออก พอเราได้แบบแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาทาบกับ กระดาษ ก็ตัดตามแบบ ตัดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอากาวทาแล้วก็หุ้ม เราก็จะปั้นเม็ดช็อกโกแลตกันค่ะ โดยที่ใช้ดินเบา เอาหลายๆสีเลยนะคะ ปั้นเป็นวงกลมนะคะ ดินเบานี่มีส่วนผสมของกาวอยู่แล้วนะคะ เอาวางไว้เดี๋ยวมันก็จะติด ทีนี้เราก็เอาลงมาวางดูนะคะ